สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ ISUZU D-MAX นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าทำรีโมทเดิมหายนะครับ มีแต่ดอกสำรอง ไขประตูนะครับ ตัวนี้เราทำการกู้ค่าโรงงานเดิมนะครับ เป็นรีโมทของแท้นะครับ กรอบเทียมนะครับ ลงกุญแจรีโมทให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบระบบนะครับผม ล็อก unlock ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้ไม่มีระบบ Immobilizer นะครับ เสียบกุญแจบิด สตาร์ทติดได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มนะครับ กุญแจรีโมท ระบบ Immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ